สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ PhuKhaoThong วัดสะเกษนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้เราจะนั่งรถไฟกับรถเมล์ สองอย่างนะครับ เราจะเหมือน backpack เป็นคนต่างชาติเป็นคนเกาหลีกับอัฟกานิสถาน
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ
หรือว่าอะไรดีแอฟริกัน
ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้างไอทีสแควร์นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไป
โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล
ขึ้นรถไฟที่
เธอแปลกใจบ้างไหม
สถานีแจ้งวัฒนะ
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป ที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้
รูปนี้น่ารักอ่ะ
ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี
บ่ายโมงแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้
ในนี้ดีกว่า
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ
อร่อยไหมครับ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
ข้าวกลางวัน
ที่ฉันเคยได้เจอเธอ
เหมือนอยู่เกาหลีเลยอ่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์
แต่ว่าร้อนอ่ะ
วันที่ฉันบอกรักเธอ เหมือนฉันได้เจอทุกสิ่ง เหมือนฉันได้พบความจริงในหัวใจ ฉันจะยืนอยู่ข้างเธอ นับตั้งแต่นี้ไป และจะไม่ไปไหน มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป ที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
มานั่งกินก๋วยจั๊บสามทุ่มครับ ร้านดังตรงบางซื่ออร่อยดีครับ มีบางคนยังไม่ยอมหยุดกิน ชามละสามสิบครับ อร่อย อยู่บนรถเมล์ครับ ตามแผนที่วางไว้ คือนั่งรถไฟแล้วก็มาขึ้นรถเมล์สายเจ็ดสิบ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน
ไปลง PhuKhaoThong
คือเรื่องมหัศจรรย์
อันนี้พูดล้อเลียนเดี๋ยวหน้าตบ
ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
เปล่าหรือเปล่าเนี่ย
ที่ฉันเคยได้เจอเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่ทำงานเก่าแม่นะคะ
ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ
ถึง
คือเรื่องมหัศจรรย์
ถึง PhuKhaoThong แล้วนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากวันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา และคือวันที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบนะคะ
คือเรื่องมหัศจรรย์
ครับ
วันนี้มาทำบุญ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น
ครับ
PhuKhaoThong กัน
ครับ กำลังเดินขึ้นไปบนยอด PhuKhaoThong ครับ
และรู้ว่าเธอรักฉัน จะมีแต่ความหวังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ดังน้ำพึ่งพระใจ
ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ เห็นวิวกรุงเทพ เรามีคนแอบถ่ายรูปด้วย สงสัยเราจะดังมากกว่านั้นแล้ว
ลมเย็นมากเลย ฝนตกแล้ว เร็วรีบไปเถอะ
จากครั้งที่สองเราได้สบตากัน ในวันก่อน
มาแปะทองที่พระบรมสารีริกธาตุ
ยังจำได้ทุกตอนที่เราอยู่ข้างกัน เรากับฝันที่สวยงามความรักความเข้าใจความผูกพัน
ไง
สวยดี
และความ
บอกเลยสวยดี
ค่ะ
ฝันล้อมรวมสองเราร่วมกัน
ได้เดินเที่ยวในกรุงเทพชั้นในก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าตึก
ให้ฉัน
เก่าๆแปลกๆรูปทรงแปลกๆก็สวยดีเหมือนเราได้ไปต่างประเทศเลย
และเธอนั้นเป็นนิจนิ รันดร์สุขสันต์เหลือเกินกับสิ่งที่มี
ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศก็มี
หรอ
ดูลองดู
Oh baby
ไหนอะ
เนี่ยตึกเก่าๆทั้งนั้นเลย
ด้วยรักที่สองเราให้กันวันนี้ จะมีสิ่งไหนมีค่ามากไปกว่านั้น รอยยิ้มและเสียงหัวใจจากเธอบอกกับฉันโอ้สวรรค์ ให้วันนี้เป็นวันของเรา
เหนื่อยไหมครับ
ขอบฟ้าและแสงดาวยังอยู่ตรงนั้น
เดินจากวัดสะเกต
ฉันวันเก่า
อ้อมมาเดินไปเดินมาหลงไปหลงมา
เพลงรักของเรายังเคล้าคลอแสงจันทร์
มาที่โลหะปราสาท
เรากับฝันที่สวยงามความรักความเข้าใจความผูกพัน
ตอนนี้เรามาถึงโลหะปราสาท Wat Ratchanaddaram แล้วนะคะ
และความฝัน
ข้างหลัง
ล้อมรวมสองเราร่วมกัน
โลหะปราสาท
ให้ฉันและเธอนั้นเป็นนิจนิรันดร์สุขสันต์เหลือเกินกับสิ่งที่มี Oh baby ด้วยรักที่สองเราให้กันวันนี้ จะมีสิ่งไหนมีค่ามากไปกว่านั้น
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนโลหะปราสาทแล้วนะคะ
รอยยิ้มและเสียงหัวใจจากเธอบอกกับฉันโอ้สวรรค์
จะเห็นวิวกรุงเทพ พอสมควรเลยลมกำลังดีเลย
แห่งนั้นคือพระใจของเรา
ใกล้ห้าโมงแล้วเดี๋ยวต้องลงแล้ว ขอขึ้นไปไหว้พระ